สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ระเบิดทิ้งต่อเนื่อง กองทัพอิสราเอลระเบิดทำลายเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสขนาดใหญ่ในฉนวนกาซาเสียหายยับเยินและปลิดชีพฮามาสได้จำนวนมาก และ Hezbollah เหิมเกริมส่งโดรนสอดแนมบินเหนือน่านฟ้าของประเทศอิสราเอลตรวจดูฐานทัพและบ้านเรือนของประชาชนชาวอิสราเอลในพื้นที่ทางตอนเหนือและทั่วประเทศอิสราเอล แต่กองทัพอิสราเอลไม่สนปลิดชีพแกนนำทางทหารคนสำคัญของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah อย่างต่อเนื่องดับสยองคารถและถนน และกองทัพอากาศอิสราเอลระเบิดทำลายตำแหน่งฐานทหารของกลุ่มก่อการร้ายในเมืองทูคาเลมเขตเวสต์แบงก์หลังจากที่ดักเล่นงานทหารอิสราเอลหลายครั้ง และกองกำลังอิสราเอลส่งกองกำลังภาคพื้นดินบุกถล่มโจมตีกลุ่มก่อการร้ายในเมืองทูคาเลมอย่างต่อเนื่อง เมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพยูเครนผู้ปกป้องอธิปไตยและกองทัพรัสเซียผู้รุกรานหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับยังคงทำลายล้างและกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้หายไปจากแผนที่โลกโดยเร็วที่สุดและเพื่อโอกาสที่จะช่วยเหลือตัวประกันที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสชั่วร้ายจับกุมตัวไปตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับโดยฉากการสู้รบนี้กองทัพอิสราเอลได้รายงานไว้ว่าได้ทำลายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจำนวนถึง หก แห่งนะครับพี่น้องถูกทำลายในพื้นที่เมืองเชจายาโดยเป็นเวลากว่าหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับที่กองพลล่มกองพลที่เจ็ดและหน่วยยาฮาลอมนะครับมีส่วนร่วมในการสู้รบอันดุเดือดในใจกลางเชจายาภายใต้การบังคับบัญชาของกองพลที่ เก้าสิบแปด นะครับและความสำเร็จในการรบทำให้ผู้ก่อการร้ายฮามาสนั้นประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนถูกกำจัดในพื้นที่เมืองเชจายานะครับและได้รื้อถอนโครงสร้างพื้นฐานรวมถึงทำลายอาคารที่พักที่ติดกับดักหรือคลังอาวุธของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้จำนวนมากนะครับรวมถึงเอกสารข่าวกรองที่สำคัญนะครับที่เป็นความลับของทางทหารของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสถูกกองทัพอิสราเอลยึดไว้ได้โดยการทำลายอุโมงค์ของกองทัพอิสราเอลนั้นได้ค้นพบและทำลายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสมากถึงหกแห่งกันเลยทีเดียวนะครับและแต่ละแห่งนั้นมีความยาวประมาณหกกิโลเมตรด้วยกันและหน่วยยาฮาลอมนั้นยังได้พบอุโมงค์แยกย่อยนะครับพร้อมกับที่ซ่อนศูนย์บัญชาการอาวุธและเอกสารข่าวกรองเพิ่มเติมในอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับและกองทัพอิสราเอลระบุว่าหลังจากปิดที่สมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาส ได้แทบหมดแล้วนะครับพี่น้องก็ได้สำรวจพื้นที่ต่อไปในการหาอุโมงค์ใต้ดินเหล่านี้นะครับพี่น้องเพื่อกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้สิ้นซากและกำจัดเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินเหล่านี้นะครับที่มีการแยกย่อยไปยังอุโมงค์อื่นๆหลายแห่งนะครับเพื่อไม่ให้ฮามาสนำอุโมงค์ใต้ดินมาเป็นฐานก่อการร้ายได้อีกต่อไปนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah บางอาจเหิมเกริมโชว์คลิปวิดีโอนะครับที่แสดงให้เห็นว่าพวกเขานั้นได้ส่งโดรนสอดแนมมาในพื้นที่ของประเทศอิสราเอลนะครับเพื่อตรวจหาตำแหน่งของกองทัพอิสราเอลหรือพื้นที่ประชาชนอิสราเอลที่อยู่ในพื้นที่ของประเทศอิสราเอลทางตอนเหนือรวมถึงภูมิภาคอื่นๆนะครับที่ Hezbollah นั้นได้ส่งโดรนสอดแนมเหล่านี้ครับและบางส่วนก็เป็นโดรนโจมตีนะครับพี่น้องมาสอดแนมหาดูตำแหน่งทางทหารของกองทัพอิสราเอลว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะครับตามภาพวิดีโอที่ปรากฏและ Hezbollah เองก็ถ่ายวิดีโอทำเป็นคลิปตัดต่ออย่างดีเลยนะครับพี่น้องที่แสดงเห็นว่า Hezbollah นั้นก็มีหน่วยข่าวกรองที่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับก็มีเทคโนโลยีที่ไม่ธรรมดาเหมือนกันก็เก่งอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเก่งในทางที่ไม่ดีนะครับแทนที่จะเอาความเก่งนั้นไปพัฒนาชีวิตชาวเลบานอนหรือพวกพ้องของตัวเองนะครับแต่กลับเอาความเก่งเหล่านั้นมาทำลายประเทศเพื่อนบ้านหรือประเทศอิสราเอลนั่นเองนะครับที่เอาจรวดเอาโดรนมาโจมตีหรือสอดแนมประเทศอิสราเอลอยู่บ่อยครั้งนะครับอย่างคลิปนี้ก็เอามาสอดแนมในพื้นที่ต่างๆของประเทศอิสราเอลนะครับเพื่อตรวจหาตำแหน่งทางทหารของกองทัพอิสราเอลว่าอยู่ตรงไหนบ้างเพื่อที่ยิงจรวดได้อย่างแม่นยำมากขึ้นว่าอย่างนั้นนะครับตามรายงานข่าวตามแหล่งข่าวที่อ้างมานะครับพี่น้องซึ่งคาดว่า Hezbollah ไม่รู้ว่าใช้วิธีไหนนะครับถึงสามารถหลบการตรวจจับของขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานไอรอนโดมของกองทัพอิสราเอลได้นะครับจึงทำให้บินมาได้แบบนี้ครับพี่น้องซึ่งอาจจะเป็นเพราะ Hezbollah นั้นส่งโดรนมาสอดแนมแล้วก็โดนยิงตกก็เป็นได้เหมือนกันนะครับจึงทำให้โดรนของ Hezbollah ส่งภาพมาก่อนก่อนที่ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของอิสราเอลจะยิงตกร่วงลงไปก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับพี่น้องแต่งานนี้ก็ทำให้รู้ว่า Hezbollah นั้นก็มีความสามารถที่เพียงพอนะครับที่สามารถสอดแนมพื้นที่ในประเทศอิสราเอลได้แบบนี้นะครับซึ่งกองทัพอิสราเอลต้องหาแผนรับมือให้รอบคอบต่อไปเพื่อไม่ให้กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah มาตรวจการค้นหาตำแหน่งทางทหารหรือตำแหน่งที่สำคัญของกองทัพอิสราเอลได้คลิปนี้ก็ยาวประมาณเก้านาทีนะครับพี่น้องแอดมินก็ขอย่อให้ดูให้เห็นแค่นี้นะครับที่ Hezbollah นั้นสามารถสอดแนมพื้นที่อิสราเอลได้ด้วยโดรนสอดแนมของพวกเขาเองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลก็ไม่สนนะครับยังคงกวาดล้างทำลายล้างและปิดชีพแกนนำทางทหารคนสำคัญของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah อย่างต่อเนื่องนะครับพี่น้องที่อยู่ในประเทศเลบานอนนะครับโดยจากการสู้รบนี้สื่อของเลบานอนและสื่อของอิสราเอลรายงานว่ามีการโจมตีทางอากาศนะครับโดยโดรนโจมตีของกองทัพอิสราเอลยิงจรวดจากโดรนนะครับถล่มยานพาหนะของแกนนำทางทหารคนสำคัญของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah จนทำให้ ดับสยองคาถนนคารถของเขาไปเลยทีเดียวนะครับ และระบุว่ามีสมาชิกไม่อยู่แค่คนเดียวนะครับ อยู่ในรถคันนี้หลายคนด้วยกันนะครับ ตามที่สื่อของเลบานอนรายงานไว้นะครับ ที่พบผู้เสียชีวิตจำนวนมากหลายคน สามสี่ คนนะครับพี่น้องที่เสียชีวิตจากการโจมตีโดยโดรนโจมตีของกองทัพอิสราเอลนะครับ ที่ยิงจรวดใส่ที่ระบุว่าเกิดขึ้นในบริเวณทางหลวงเบรุตดามัสกัสนะครับ ใกล้จุดตรวจระหว่างเลบานอนและซีเรียนะครับ งานนี้ทางเลบานอนนั้นก็ยังไม่ได้รายงานนะครับว่าผู้ที่อยู่ในรถนั้นชื่ออะไรบ้างนะครับ แต่คาดว่าไม่นานนี้อาจจะมีการรายงานชื่อว่าแกนนำทางทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ที่ประจำการอยู่ในรถคันนี้เป็นใครมาจากไหนบ้างนะครับพี่น้องที่ถูกปลิดชีพด้วยมือของโดรนโจมตีของกองทัพอิสราเอลใส่ไม่ยั้งดับสยองคารถไปเลยทีเดียวนะครับ ไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระอัลเลาะห์หรือมัจจุราชในนรกต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองเขาเองนะครับ ที่ไปทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนสุดท้ายไปทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลเริ่มเอาจริงเอาจังกับการกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายในพื้นที่เมืองทูคามนะครับในเขตเวสต์แบงค์นะครับที่มีการระบุว่ามีการยิงโจมตีทหารอิสราเอลประมาณสิบครั้งนะครับในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับที่กลุ่มก่อการร้ายในเมืองทูคาเลมที่คาดว่าได้เป็นกลุ่มญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์นะครับที่ประจำการอยู่ในเมืองทูคาเลมสุดท้ายกองทัพอิสราเอลโดยกองทัพอากาศอิสราเอลก็ระบุโจมตีเป้าหมายในเมืองทูคามดังกล่าวนะครับเพื่อไม่ให้กลุ่มก่อการร้ายชั่วร้ายเหล่านั้นมาเล่นงานทหารอิสราเอลได้นะครับหรือให้ได้น้อยลงนะครับเพราะว่ากองทัพอิสราเอลตอนนี้กำลังกวาดล้างสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายในเมืองทูคาเลมอย่างหนักหน่วงเช่นกันนะครับจากการที่มีการโจมตีทางอากาศรวมถึงการส่งกองกำลังภาคพื้นดินรวมถึงหน่วยทหารช่างด้วยนะครับเข้าถล่มโจมตีบดขยี้กลุ่มก่อการร้ายในเมืองทูคามอย่างต่อเนื่องและจับกุมผู้ที่ต้องการตัวผู้ที่ถูกระบุว่าเป็นสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายในเมืองทูคาเลมนะครับกองทัพอิสราเอลก็ส่งกองกำลังภาคพื้นดินรวมถึงการประสานงานกันกับกองทัพอากาศนะครับที่ควบคุมโดรนและเครื่องบินรบถล่มโจมตีใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายในเมืองทูคามอย่างต่อเนื่องนะครับในเขตเวสต์แบงค์เพื่อไม่ให้มาเหิมเกริมเล่นงานทหารอิสราเอลในพื้นที่เมืองทูคามได้ต่อไปนะครับก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีว่าต่อไปขอบคุณมากครับ